กล่าวคำบูชาคุณพระศรีรัตนตรัย โดยพร้อมเพียงกัน อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปู ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ ขอบูชาพระ ด้วยเครื่องสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบ พุทธังภะคะวัน อภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้ พระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าคือ สวากขาโต ธัมโม พระธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าคือ สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ พระสงฆ์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง ข้าพระเจ้า พระสงฆ์กราบ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า คืน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมะกาลังกะโลมะเส นะโม ตัส ภะคะวะโต ขอนอบน้อม ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็น กิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ พระองค์เอง นะโมตัส ภะคะวะโต ขอนอบน้อม ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็น จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อม ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภิทุติงกะโลมะเส โย โส ตัส ขะโต พระตถา พระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ พระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วย และจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้ อนุตตโรปุริสธรรม ลัทธิเป็นผู้ ฝึกบุรุษที่สมควรฝึก อย่างไม่มีใครยิ่งฝ่า สัทธาเทวมนุษสานัง มนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ด้วยธรรม ภะคะวาเป็นผู้มีความ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสะเท สมาลกังสะพรามกัง สาสมณพรามณิงปะชังวมนุษสังสยังอภิน ชิกัตตวาปะเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ พระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลก ทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้ง ให้รู้ตาม มังเทเส สี พระผู้ พระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปาลิโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพยัญชนะ ปาลิปุณณังปาลิสุทธังพรหมจริยัง เส สิทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์ พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภควันตัง ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระ มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภควันตัง นามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระ พระภาคเจ้าพระองค์ ด้วยเสียงกล้าวกราบพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าขึ้น หันธรรมยังธัมมาภิทุติงกะโลมะเส โย โสสวา ภะคะวะตาธัมโม เป็นสิ่งที่พระผู้ ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและ พึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่ง อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนายโก เป็นสิ่ง มาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพ หิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็ เฉพาะตน ตา